วันนี้ได้มาดูข้าวครับ เป็นข้าวหยอด แล้วมีปัญหา ครับข้าว ไหลอยู่ครับ แต่ สภาพหญ้ามันเยอะ มันเลยทำให้ ข้าวไม่งอก เม็ดข้าวลอยอยู่ข้างบน นกก็เลยเอาไปกินหมดครับ และวิธีการ แรกในการซ่อมก็จะเป็นการขูด ให้เป็นร่องครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะใช้เม็ดข้าว โรย ในร่องครับ หลังจากโรยเสร็จ แล้วเราก็ต้องมาทำการกลบเมล็ดข้าวครับ กระบวนการนี้เป็นการทำงานที่ หลายขั้นตอนเกินไปครับ ก็เลยต้องหาวิธีที่ มันดีกว่า ต้องหาเครื่องมือครับ
วันนี้ก็ได้จักรยานคันเก่ามาครับ ลักษณะการใช้งานก็ จะประมาณนี้ครับ ลักษณะการใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โดย เราใช้ล้อเดินไปข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น อาจจะ เป็นแฮนด์จับครับ แฮนด์จับก็ล็อกตายตัวเลย มันก็จะเป็นล้อข้างหน้าเวลาเรา ใช้งานเราก็ถูไปข้างหน้าเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นหัวหมู ทำเป็นหัวหมู มีหัวหมูขูดข้าว จะมีหัวหมูขูดข้าว บริเวณนี้จะเป็น ใส่เป็นหัวหมูครับ ใส่เป็นหัวหมูขูดข้าว ตรงนี้จะใส่เป็นหัวหมูขูดข้าว ขูดเพื่อทำร่องและตรงนี้จะเป็นท่อ ปล่อยข้าวลงมา ให้ข้าวตก ไปใต้ หัวหมูที่เราเซาะร่องไว้ และหลังจากนั้นก็ จะเป็น ฐาน จะเป็นแขนอีกแขนหนึ่งเพื่อที่จะทำหัวหมูกลบ เม็ดข้าวอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคราด ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อขึ้นมา ตรงนี้ก็ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นถังใส่ข้าว ถังใส่ข้าวครับมันก็การซ่อมข้าวครับไม่ใช่การหยอดลักษณะเป็นซ่อมเป็นร่อง ก็ มันต้องทีละร่องครับเพราะว่า ปัญหา ของมันคือ มันไม่ได้เกิดทุกร่อง บางร่องมันพลาดไปก็ต้องซ่อมทีละร่องครับ ส่วน ตัวนี้เราก็จะคงสภาพไว้เพื่อที่อนาคตจะได้ต่อเป็น มอเตอร์ ใช้มอเตอร์ พ่วงเพื่อว่า ง่ายต่อการใช้งาน จะสะดวกขึ้นครับ ครับเดี๋ยวยังไงก็ ติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับ